สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
อุ้ย รู้แล้ว ว่าทำไมมันถึงสวยเมื่อวานนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
พี่จับม้วนใหญ่คุณบุ๋ม
อืม
พี่จับเยอะ
สวัสดีครับ
จับน้อยไม่ได้
อยู่ไหน
สวัสดีค่ะทุกคน
อ๋อจะทำงานไม่ที่คุยไม่ได้
ไม่ตื่น
อยู่ที่ร้าน ไอ้ไอ้ที่ โรงหมอ เออ ร้านแม่ครูก็เลยไม่เรื่องนี้เราไม่อยากคุยไงเรื่องเรื่อง เรื่องไม้กระดกเราไม่อยากคุย เออ
คือแป๊บเดียวก็จะสิบโมงแล้ว
ตื่นเช้าวันนี้อะไรตื่นเช้าเออ
ที่หัวหมอไปดู
เป็นไงเออ
ใช่ไหมคุณเก่ง
ไม่ระวังมันโอ้โห
อืม
นี่มันจะสิบโมงแล้วปะ
คนยัง
อืม
ไอ้ที่นายมันไปถางถางหญ้ารอบๆไอ้ รอบๆเครื่องไม้กระดก เหมือนกับว่าเขาถาง
เขาบอกว่ากบมาเช้าแล้วหนูยังแบบ
เหล็กกระดก
เรียกพี่พีท เลิกเรียกพี่พีทก่อนตอนเนี้ย
ตั้งตั้งเหล็กที่ใช้มือกระดกหรือเปล่า
ให้ทักไปยังยังไม่ทักเลยเนี่ยตอนนี้
แต่ไม่ใช่เก่าแต่ไปถาง
เลิกก่อนเอาชีวิตส่วนตัวให้รอดก่อนตอนเนี้ย
ไปถางไม้รอบรอบรอบๆเครื่องอัตโนมัติ หรือมันจะคุม
จากที่จะบอกว่าไม่ขายเอ้ยไม่ทำงานวันนี้
สองสองอย่าง
จริงๆ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ได้เตรียมใจมันมันจะ
เขายังแบบ
มันถางเราหรืออะไร
งองแงนิดนึง
เขาไม่ได้แบบ
ไอ้เนี่ยมันก็ยึดน็อตมันมีเข็มมันมีเข็มยึดน็อตไว้เฉย
ไม่ได้เตรียมใจว่าตัวเองทำงานนึกออกไหม
รู้ว่าตัวเองทำงานตอนที่แบบ
ตอนจะกลับมาก็ถามคุณบุ๋มทำงานเปล่าพรุ่งนี้
ไม่ทำ
ไม่ทำไม่มี
อืม
เป็นไงน้ำหน้าไหม
อืม
พอกลับมาอ้าว
อืม
พอการที่เราไม่ได้เตรียมใจมันก็จะแย่แบบนี้แหละ
ก็ปล่อยให้ทำไปปล่อยให้ทำไปก่อน
มันก็จะรู้สึก fail fail นิดนึง กันแดดในตะกร้านะคะเผื่อใครอยากได้นะคะ
เออ เออ
พี่อ่านมองไม่เห็นแล้วพี่ง่วงมาก
อืม
โอ้ my god พี่เก่ง
สามหาวสี่หาวแล้ว
สามหาวแล้วนะ
จริงสามหาวจริง
โอ้ my god นี่มันอะไรนะซิสลองพื้นดีทรงนี้เซ่หาไม่เจอไม่ใช่ละใช่นี้แหละ
อืม อืม อืม
จุ๋มเอาฟองน้ำไปยำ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 ดิ
หืม มา
ใช้ฟองน้ำใช่ไหม
อืม
กาแฟด่วน คนตื่นไปทำงานโคตรเก่ง
ใช่ใช่
ขั้นเทพขั้นยอน
ก็เราเรารอดูกัน
แหมบุ๋มแต่ก่อนบุ๋มก็ตื่นไปทำงานค่ะ
เนี่ย
แล้วพี่กลับมากี่โมง
รับ สี่แล้ว
ใช่ไหมคะพี่เก่ง
รับก่อนเลย
ใช่ค่ะ หกโมงเช้าถึงหน้างานนะเมื่อก่อน
หกโมงเช้าถึงหน้างานนี้
โอ้หาพี่ก่อนเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้ว
จริง พูดอีกก็ถูกอีกเพราะตอนนี้เป็นไง
หาพี่ก่อน
ไม่ไหวอ่ะตื่นไม่ไหวง่วง
ต้องเย็น
เดี๋ยวนี้
อาบน้ำ
นะสิบเอ็ดโมงเราถือว่าเช้า
สร้าง
สิบเอ็ดโมงถือว่าเช้างานเช้าเพราะมันเป็นครึ่งเช้า
มา เข้าไปแล้ว
รายการอะไรนะฮัลโหลมิด
จะไปไหนก็ได้
ฮัลโหลมิด
เอ้ยมีใครอยากจะไปกับเราบ้างไหม
อ่ะ
ในตอในตอ
คุณบุ๋ม
มีใครอยากไปกินในตอบ้างไหม
ตอนนี้ยัง
เก่ง สนใจไหมในตอ
เก่งยังไม่ว่างเลยเก่งบอกผู้ชาย
เออไปกินเที่ยงไงนี่มันยังเพิ่งเก้าโมงกว่าเอง
ยังไงล่ะยังเก่ง
สักสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เก่งไม่ปฏิเสธคนเลยนะโอเค
เก่งใจเก่งไม่ปฏิเสธแล้ว
เหลือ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 จุ๋มอีกคนหนึ่งอยู่
อะไรนะคะ
เหลือจุ๋มอีกคนหนึ่งอยู่
หนูใช่ไหมคะ หนูไปได้ค่ะ
<laughs> โอเคสรุปจบ
แต่ว่าให้
เสียงเหินเหินหน่อยไปได้ค่ะ
อะไร เสียงแบบสูงๆหน่อยค่ะ
จุ่มทำผมแล้วทำไมไม่อ่านคอมเมนต์ให้ด้วยอ่ะ
ฮะโอ้โหคุณบุ๋มต้องจะหาย
ใช่ จะอยากจะผมไหมไหมถามที่จุ๋ม
โอ้โหคุณบุ๋มน่าจะหายนะ
เออ
เรดโป คาเดโบ ครีมเติมน้ำให้ผิวใช้ตอนเช้าก่อนแต่งหน้าได้ไหมได้สิ
โอ้ยแหกโอ้ยจะจับ จะจับไอ้ที่ร้อนๆงง
จุ๋มคนติดตามฉันจากเมื่อวานสี่พันนะ
ฮะ จะหมื่นยังคะ
วันนี้เจ็ดเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบกว่า
อืม
โอ้มันขึ้นตลอดเวลาเลยมันขึ้นไม่หยุดอ่ะ
แบบนี้แหละค่ะทุกคนแบบมันเขาเริ่มดูแล้วก็จะ ตามเรา
อะไรมันห้อยๆวะ
ผม
โอ๊ยไม่ตื่นเว้ย
เอามะนาวไหม
แบบ ไม่มีปัญญาโอ๊ยหาทำไมอะเจนง่วงอะ
อืม อ้าว
เป็นเด็กเทงานได้ไหม เป็นเด็กเทงานได้ไหม เออ หนูไม่ไหวแล้ว พี่จุ๋ม
อืม
หนูไม่ไหวแล้วกินกาแฟก่อน
เอ้ยอยากกินอะไรไม่รู้